ฉันน่ะจะมาขอยืมตังค์สักห้าพันน่ะ
ห้าพันเหรอ ดิว เอาเงินเราคืนมานะ
อย่ามาแอบอ้างมั่วๆแบบนี้นะนี่เป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าเนี่ย
อ้าวดิว
แนนคือฉันมีเรื่องรบกวนน่ะ
เรื่องรบกวน เรื่องอะไรเหรอ
ฉันน่ะจะมาขอยืมตังค์สักห้าพันน่ะ
ห้าพันเหรอ ฉันไม่มีหรอกนะ ตอนนี้ฉันมีเงินแค่เอาไว้จ่ายค่าเช่าห้องอะ
นี่แนนฉันเห็นแกเป็นเพื่อนหรอกนะฉันถึงได้บากหน้ามาขอยืมเงินแกเนี่ยแค่ห้าพันเองคนอะไรไม่มีน้ำใจ
แต่เงินอันนี้ฉันต้องเอาไว้จ่ายค่าห้องอะนี่มันก็ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะ
แนนอีกตั้งสองสามวันก็จะสิ้นเดือนฉันยืมแค่วันเดียวเท่านั้นแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันก็มาคืนแล้ว
พรุ่งนี้เธอจะเอามาคืนฉันแน่นะ
อืม
งั้นก็ได้
แขนแหละ
อืม
ขอบใจนะแนนแบบนี้สิถึงเป็นเพื่อนรักคบกันได้นานหน่อยงั้นฉันไปก่อนนะ
อุ้ยคนเช่าสมัยนี้มันเป็นยังไงเนี่ยฮะทวงยากทวงเย็นจริงๆเลย ห้องนี้ก็เหมือนกัน
สวัสดีค่ะเจ๊เจ้าของหอ
สวัสดีจ้ะ นี่ถึงเวลาจ่ายค่าเช่าแล้วนะ ถ้าเธอไม่จ่ายเนี่ยฉันจะปรับ
ฉันขอเวลาอีกสักสองสามวันได้ไหมจ๊ะ พอดีว่าเพื่อนฉันยืมเงินไปยังไม่คืนเลยอะจ๊ะ
สองสามวัน แน่ใจนะว่าสองสามวัน ถ้าสองสามวันไม่จ่ายเนี่ย ฉันจะเอาคนใหม่เนี่ยมาเช่า เข้าใจไหม
จ้ะเจ๊
อุ้ยเบื่อจริงๆเลย เป็นอะไรกันเนี่ยฮะ ทวงยากทวงเย็น
ฮัลโหลดิว
เออว่าไงแนน
เงินที่ดิวยืมเราไปอ่ะ มันครบกำหนดแล้วนะ เมื่อไหร่จะเอามาคืนเราอ่ะ
อืมรู้แล้วแหละตอนนี้ไม่มีอ่ะ
เอ้า ดิวทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ ดิวบอกเราว่าจะมาคืนก่อนสิ้นเดือนนี่ นี่มันก็สิ้นเดือนแล้วนะ เราต้องเอาเงินจ่ายค่าหอ
หุ้ยแนนพูดไม่รู้เรื่องยังไงก็ตอนนี้บอกว่าไม่มีไม่มีจะเอาอะไรนักหนาฮะ
แต่ดิวทำเราเดือดร้อนนะ
นี่แนน ถ้าเดือดร้อนมากนะกันนะ ก็ไปขอยืมคนอื่นก่อนสิ จะมาทวงฉันทำไม เป็นเพื่อนภาษาอะไรเนี่ยมาทวงเงินเพื่อน
เธอนั่นแหละเป็นเพื่อนภาษาอะไรอ่ะเราอุตส่าห์ให้เงินยืมอ่ะแต่ก็ไม่คืนเราอ่ะทำไมถึงทำแบบนี้อ่ะ
น่ารำคาญวุ่นวาย นี่ ถ้าอยากได้เงินคืนมากนะ ก็รอไปก่อน ตอนนี้ไม่มีจ้ะ
อืม ออกไปเลยนะ ฉันบอกแล้วใช่ไหมถ้าเธอไม่จ่ายค่าเช่าฉันเนี่ยฉันไม่ให้อยู่
แล้วฉันจะไปอยู่ที่ไหนนะเจ๊
เอ้ามันเรื่องของเธอไหม ในเมื่อเธอไม่เช่าเนี่ยฉันก็ให้อยู่ไม่ได้แล้วตอนนี้เนี่ยฉันก็เอาคนเช่าคนใหม่มาแล้วไป เชิญเลยค่ะคุณเชิญข้างในเลยนะคะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะมาเลยค่ะ
อืม อืม ดิวแกนี่มันใจจริงๆเลยว่ะที่เรียกเราสองคนมาเลี้ยงอาหารแบบเนี้ย
นั่นสิแก แกไม่ต้องเลี้ยงพวกเราก็ได้นะ หารกันก็ได้แก
อืม
หืม แค่นี้เองจิ๊บจอย ฉันน่ะเลี้ยงเพื่อนได้สบายอยู่แล้ว
อืม โหย ดิว แค่โทรศัพท์หรูหรามากเลยอะ
<laughs> ก็วันก่อนน่ะ ฉันไปเกาหลี เพราะอะไรรู้ไหมไม่ได้จะไปเที่ยวนะจ๊ะ แต่ฉันตั้งใจอ่ะจะไปซื้อเคสฝังเพชรนี้มา นี่มันเป็นรุ่นแบบ Limited Edition เลยนะแก ในเกาหลีเนี่ย เคสเนี้ยมีแค่ สาม อันเท่านั้นนะจ๊ะ แล้วยังไม่พอจ้ะ ไหนๆฉันก็ไปเกาหลีแล้วนะ ก็เลยไปช็อปเพชร แล้วก็ซื้อตุ้มหูเพชรรุ่นนี้แบบนางเอกซีรีส์เกาหลีอะแก
โอ้โห ราคาต้องหลายพันแน่ๆเลยแก
แก ห้าหลักจ้ะห้าหลัก
หมื่นหู
กินกิน
ดิว
ดิว นี่ใครอ่ะเพื่อนเหรอ
อืม ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อน
จะพูดแบบนี้ได้ยังไงอ่ะก็ดิวเป็นคนยืมเงินเราไปอ่ะและเนี่ยก็ยังไม่คืนเราเลยอ่ะจนเราโดนเจ้าของหอไล่ออกมาแล้วเนี่ย เอาเงินเราคืนมานะ
นี่ เธอเป็นใครอ่ะ มีหลักฐานอะไรว่าฉันยืมเงินเธออย่ามาแอบอ้างมั่วๆแบบนี้นะนี่เป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าเนี่ย
จะเป็นมิจฉาชีพได้ไงอ่ะเราสองคนเป็นเพื่อนกันนะอีกอย่างเราก็ให้เธอยืมเงินไปเธอไม่ยอมคืนเราอ่ะเอาเงินคืนมาเดี๋ยวนี้เลย
ดิว สรุปว่ารู้จักกันปะเนี่ย
เฮ้ย ไม่ไม่รู้จักใครก็ไม่รู้แกฉันว่าพวกเรานะรีบไปกันเถอะคนแบบนี้นะอันตรายเป็นภัยต่อสังคมน่ากลัวใครก็ไม่รู้ไม่รู้จักไปเถอะแกไปเฮ้ย
อ่ะ เดี๋ยวเธอ ฉันถามจริงเหอะเธอเป็นใครอะ
นั่นสิ
ฉันชื่อแนนอ่ะเป็นเพื่อนของดิว
แล้วดิวมันยืมเงินเธอไปจริงๆไหมอะ ยืมไปเท่าไหร่เหรอ
ดิวมันยืมเราไปห้าพันอ่ะ
โอ้โห ฉันไม่คิดเลยอะว่าดิวมันจะเป็นคนแบบเนี้ย
เห็นเธอแบบนี้แล้วเราพวกเราก็สงสารนะเดี๋ยวเงินห้าพันนะพวกเราสองคนช่วยเธอเองนะ
ไม่เป็นไรอ่ะมันไม่ใช่ความผิดของพวกเธอสองคนเลยอีกอย่างดิวเป็นคนยืมดิวคนที่จะต้องมาใช้เองอ่ะ
เธอเนี่ยก็เป็นคนดีเหมือนกันนะเนี่ย เห็นเธอแบบนี้แล้วอ่ะพวกเราสองคนก็เห็นใจ เอาอย่างนี้ไหม เดี๋ยวเราสองคนน่ะช่วยแก้เผ็ดให้เธอเอง แต่เธอต้องทำตามที่พวกเราบอกนะ
นี่แกสองคนไหนบอกว่าจะพาฉันมากินร้านอาหารอร่อยอร่อยหรูๆไง ทำไมพามากินในซอยแบบเนี้ยเปี่ยวก็เปี่ยวรถลาอะไรก็ไม่มีผ่านเลย อืมนี่ฉันนะนะจะบอกว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยฉันน่าจะไปอเมริกา แกสองคนน่ะอยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมเดี๋ยวฉันซื้อมาฝากรับรองเลยว่าต้องชอบแน่ๆเลยแล้วก็ตอนนี้นะที่อเมริกานะของแบรนด์เนมเนี่ยกำลังเซลล์ทั้งนั้นเลยนะแกพวกแกอยากได้อะไรไหม
นี่นางดิว แกเลิกปลอมได้แล้วย่ะ
ปลอม ปลอมอะไรวะ
ก็พวกฉันสองคนรู้หมดแล้วสิว่าแกไปทำอะไรมา
รู้ รู้อะไร
แกไปยืมเงินเพื่อนสนิทของแกแล้วแกก็ไม่คืนหืมทำเป็นอวดร่ำอวดรวยแต่ไม่ใช่เงินของตัวเองซะหน่อย ชวินจอดรถ
ได้
จอดจอดจอดรถ จอดทำไมอะ โอ๊ย เฮ้ยจอดทำไม
ดิว ลงจากรถไปเลยนะ
ฮะ
ฉันบอกให้ลงจากรถไปไง
ลลงรถเหรอ
เออ
ไปสิ
เอออะไร
แนน แนน ขึ้นรถจ้ะ แนน เดี๋ยวเราสองคนจะพาไปหาที่อยู่ใหม่นะ เอาให้ดูหรูหรา ดูรวยกว่าคนแถวนี้เลย ส่วนเธอดิว เราสองคนอะเลิกคบเธอเป็นเพื่อน ไปชวิน
เฮ้ย นี่แก เฮ้ย เฮ้ย นี่ นี่ แก แกสองคนจะมาทิ้งฉันไว้ในซอยเปลี่ยวๆแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย เฮ้ย ซอยก็เปลี่ยว นี่กลับมาก่อน